เรามาดูโกเบขุดดินกันครับ ขุดดินเพื่อถอนขน ถอนเข็ม โกเบครับโกเบวันนี้ ขุดดินถอนเข็ม ขุดดินเพื่อถอนเข็มขึ้นครับ เข็มยาวใหญ่ เข็มไม้ยูคาครับ ไม้ยูคา เข็มไม้ยูคา